เดี๋ยวให้ลงด้วยเลย
ไปโอ้ยอะไรครับเนี่ย วอร์มกำลังดีก็มาเจอทีมใหญ่อีก
ไม่รู้จะเล่นตำแหน่งไหนแล้วครับตอนนี้
ไปสู้ๆไอ้
ยาแก้ไอได้แล้ว
เอาเลยเดี๋ยวกูจมเอง มึงมีฝีมือมึงอยู่ต่อเลย เถียงเอาสิ ไอ้โอ้ยกูเชียร์มึง สิรอดแล้วนะบางหันสิคืนฟังก็แห้งเลย ลงน้ำตกไปเลย
นี่แหละน่ารัก
นึกว่าแสงสว่างที่ไปอุโมงค์ที่แท้แม่งน้ำตก
สวย
ลงไปโดนด้วย เตรียมไปแล้วพี่เราไป
เอาไม่เงี้ย
มันไม่น่ายากนะเดี๋ยวไอ้
เนี่ย
กูก็เต็มที่แล้ว แต่เก่งทุกคนเลยวันนี้ เหลือแต่กูเนี่ย
มาใหม่ดิพี่มา
เอากฤษดาไปเก็บดิ
ยาว
โอ้ยาวชาติเลยลูก
ยาวไม่พลาดเลย
ยาวไม่พลาดเลยวันนี้
ยาวไม่เห็นแก่กูเลยเหรอ
เอาใจลูกพี่ผมว่ะ
เอาใจลูกพี่คนไหนเนี่ย
เนี่ยที่ยังกูเอาได้
เอา ออก15
สู้ไว้ออย ออยสู้ๆนะ เรือกูจมแล้ว ขึ้นฝั่งไปเลยคนเดียว
เออยาว เออ
แต่มวยดีๆช่องเจ็ดสีคักๆมือนี้
ทอมมิโกทอมมิโก ไปไหน เย็ด
เฮ้ย
ไปไปไป
โอ้ย
ฝังจึก
โอ๊ย
เฮ้ยเต้ย
ปาดอาจจะไม่ได้ยื้อเอา มันเอาห่างตัวพี่
แปดเจ็ด
โอ้ย
ไป
ยาวพี่บอลเนาะ
แล้ว
เอาเว้ยออย
เหยียบหัวกันแล้วมู่นึง
ลงคลิปนี้รูปมึงใหญ่ๆเลย จะลงคลิปรูปนี้ปกคลิปใหญ่ๆเลย
เฮ้ย มากัน
เฮ้ยเปิดซ้ายด้วย
มาผม ช่วยเอง
เอาแต่มึงเห็นไปถอย กูก็หวังยังน้ำเมื่อละ เป็นได้ยังไงวะ
เอาเร็วเร็วเร็ว โอ้ยนี่กันไปพาเราคุย ไม่งั้นไปทั่วไปที่อยู่เนี่ย
โอ้วันนอกสนาม
เฮ้ยเล่นกับไอไม่พลาดเลยนะ
09 9
เฮ้ย
เล่นลูกเปิดแล้วกูต่อแต่ ศูนย์
ข้ามข้ามคนเดิม
ใครเนี่ย
โอ้มันข้ามมาแล้ว
มันข้ามมาเลย ให้พี่น้องให้พี่น้อง
โอ้ยปอนไปปอเฮ้า
เฮ้ย
ว่านะโคตรตั้มหายเลยไม่หายเลยโอ้ เสียใจหลาย
เท่าไหร่เนี่ยเขาว่า
1-2
เออสูสีว่ะ สู้ๆออย
เอาไปกิน
โอ้ย ไอ้เหี้ยทำอย่างนี้ก็ได้แต้มหรือเนี่ย ทำอย่างนี้ก็ได้แต้มหรือเนี่ย โอ้ย
มาด้วยมา
ไอเราทั้งกัดแขวยุ่มขี้ เฮ้ยเปิดเข่าด้วยเอ้ย เอ้ย โอ้ยกฤษดาจะขอเสิร์ฟใหม่ฮะลูกนี้ ยอดมาโอ้โหอาเปิดได้ตรงแล้วโอ้โหเข้าตีนแล้วยก โอ้ย เก่งกันจังเลยมันกูไม่เก่งเนี่ย
ปวดหัว เอาเดี๋ยวใจเย็นๆไอ้
โอ้ย โอ้ยถ้าไม่ขู่มันนะมึงถึงแน่
สามเขียว
ตั้งหัวหมงไว้ทักก็เนี่ย
สามล้อไปแล้วโอ้ย โอ้ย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  กูบอกแล้วกูเอาไอ้คนเก่งขึ้นฝั่งไปเลยปล่อยกูตาย
พี่เราไปเร็ว
ท่านบอกว่าปอนเฮา ยังเหลือเสือกเส้นสุดท้ายที่ให้ขึ้นจากเรือได้ ฟางเส้นสุดท้ายเลยเด้